สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนี้จะดีจะมาเสนอวิธีการทำขนมค่ะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรู้ว่าวันนี้เราทำอะไรค่ะ เรามีกิจกรรมค่ะจากผู้โชคดีทางบ้านในกิจกรรมชื่อเข้าครัวไปควงตะหลิวกับ foodtravel.tv ค่ะ วันนี้จะมีผู้โชคดีจากทางบ้านมา เรามารู้จักน้องกันเลยให้น้องแนะนำตัวก่อนค่ะว่าน้องชื่ออะไรค่ะ
ค่ะ ชื่อมุกค่ะ
โอเค น้องชื่อน้องมุกนะคะ แล้วก็พี่จาดีค่ะโอเค แล้วก็อยากรู้ว่าทำไมน้องมุกถึงเข้ามากิจกรรมนี้ได้ แล้วก็ทำไมถึงอยากจะเข้ามาทำครัวกับพี่จาดีค่ะ
ก็ปกติเป็นคนที่ชื่นชอบทำเบเกอรี่ค่ะ ก็เลยชวนเพื่อนๆไปร่วมกันทำ ก็บางทีก็ไปทำที่ร้านทำเบเกอรี่เลย แล้วก็ทำที่บ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชวนๆกันทำก็สนุกสนานก็เลยชอบค่ะ
โอเค ก็คือน้องก็ชอบทำเบเกอรี่กับเหมือนจาดีเนี่ยแหละ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราจะมาลงมือทำกัน มารู้กันวันนี้ทำอะไรค่ะ เป็นคัพเค้กมาร์ชเมลโล่ค่ะ วันนี้ที่เราจะทำกันมาร์ชเมลโล่เนี่ยค่ะ ที่น่ารักน่ารักอยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูส่วนผสมกันค่ะว่ามาร์ชเมลโล่คัพเค้กวันนี้จาดีจะมีส่วนผสมอะไรที่ทำกับน้องวันนี้ตลอดรายการเลยค่ะมาร์ชเมลโล่คัพเค้กค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมของมาร์ชเมลโล่คัพเค้กเลยค่ะ เริ่มที่ตัวพระเอกของเราก่อนก็เป็นมาร์ชเมลโล่ค่ะแล้วแต่ที่จะหาได้เลยค่ะว่าเป็นมาร์ชเมลโล่แบบไหนจะเป็นกลมๆธรรมดาก็ได้เล็กๆใหญ่ๆหัวใจแล้วแต่เลยค่ะ ทั้งใส่ด้านในแล้วก็ด้านนอกอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยเนาะให้ดูเยอะมากเลย เรามาดูที่ตัวเนื้อเค้กกันก่อนเนื้อเค้กจะเป็นโซนทางด้านนี้ เนื้อเค้กก็จะมีน้ำตาลค่ะ เป็นน้ำตาลทรายขาวเนี่ยแหละมีไข่ไก่ค่ะ ลองจับที่อุณหภูมิห้องนะคะ ตัวนี้สำคัญมาก มีเนยเค็มค่ะที่อุณหภูมิห้องเหมือนกันมีกลิ่นวานิลาผงค่ะจาดียังไม่เคยใช้เลยในรายการนี้เนาะ เป็นวานิลาผงธรรมดาวานิลาเนี่ยจะใช้เป็นวานิลาธรรมดาเป็นน้ำวันนี้เป็นวานิลาผงค่ะ แล้วก็มีผงฟูค่ะ มีแป้งเค้ก แล้วก็เป็นผิวเลมอนค่ะ ตัวเนื้อเค้กก็หมดแล้ว มาที่ตัวหน้ากัน ตัวที่หน้าจะมี เนยค่ะ อันนี้เป็นเนยเค็ม มีน้ำตาลไอซิ่ง มีสีผสมอาหารค่ะ ใครชอบสีไหนก็สีตามนั้นเลย แล้วก็มีเป็นเกล็ดเกล็ดน้ำตาลค่ะ เอาไว้แต่งหน้า แล้วก็มาร์ชเมลโล่เหมือนกันเลย โอเค สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดนี้นะคะ เข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv ค่ะ เราไปลงมือทำตัวมาร์ชเมลโล่คัพเค้กกับจาดี แล้วก็กับน้องได้เลยค่ะ ค่ะ เราจะมาลงมือทำตัว เนื้อคัพเค้กก่อนค่ะ อันดับแรกเลยเราก็จะเตรียมส่วนผสมทั้งหมดนี้ก่อน ก็จะเริ่มจากตอกไข่แล้วก็ร่อนแป้ง เรามาเริ่มที่ตอกไข่แล้วก็ให้น้องเขาตอกไข่เลยแล้วกันค่ะ จาดียืนให้กำลังใจ โอเค นี่ไม่แตกด้วยใช้ได้เลย โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ต่อไปอันดับที่2คือเราจะเป็นร่อนของแห้งค่ะ จะมีร่อนแป้งเค้กค่ะ มีผงฟูแล้วก็กลิ่นวานิลา เราจะมีใช้อะไรสักอย่างแถวๆนี้ค่ะ อันนี้ตักแล้ว เดี๋ยวพี่จะดีตักให้ไหมแล้วหนูร่อนๆฮึบ ฮึบแล้วก็ป๊อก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 ลงไปได้เลยค่ะ ไปบีบเอา นี่ เจ๋งมาก ใส่ทุกอย่างลงไปเลย หอมมากกลิ่นวานิลาหอมมากเนาะ <laughs> ใช่
กิน
ของทำไม่เหนื่อย ใกล้หมดแล้ว มาทุกเทปเลยไหมคะ พี่จะได้ไม่เหนื่อย
ก็ได้
<laughs> มาทุกเทป จะเป็นเชฟแทนเรา โอเค หมดแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำส่วนอื่นต่อเลยค่ะ ขอเก็บตรงนี้หน่อยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เตรียมทุกอย่างเข้าที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเริ่มลงมือผสมแล้วค่ะ แล้วเราก็มีน้องเชฟคนใหม่วันนี้เป็น Little Chef คนใหม่ เราจะใส่เข้าไปเลยเป็นเนยค่ะ เนยเค็มที่อุณหภูมิห้องนะคะ ถ้าเป็นอุณหภูมิห้องลองจับๆดูอย่างเงี้ยค่ะ มันจะละลาย โอเค คุณคนเลย นี่ได้แล้วล่ะ คนจนเป็นครีมครีมอะค่ะ ได้แล้วล่ะ พอแล้วล่ะเนาะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเป็นใส่น้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเป็นคนใส่เหมือนเดิม น้องเป็นคนคน <laughs> เหนื่อยแล้วบอกเราแท็กกันได้ โอเค คนๆไปเรื่อยๆ ธรรมดาทำอยู่ที่บ้านก็ทำเหมือนกันปะคะ หรือว่าไปทำกับเพื่อนๆอย่างเดียวเลย
ส่วนมากทำกับเพื่อนๆค่ะก็
ทำแบบกินเล่นหรือว่าเนื่องในโอกาสสำคัญอะไรปะคะ
กินเล่นเลยค่ะ
นั่น <laughs> เนี่ยค่ะ ถ้ามีปัญหาที่แบบเนยติดอะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขี่ยๆออกมา แล้วก็คนๆต่อเหมือนเดิม โดยใช้เครื่องวันนี้เรามีเครื่องคน คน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 เข้าไป พอเริ่มเห็นว่าเขาเข้ากันไม่มีแบบน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย แยกๆก็เป็นอันเสร็จ เมื่อยไหมอ่ะ ช่วยไหมอ่ะ <laughs> ไม่แล้ว น้องไม่แล้ว วันนี้เราใช้งานน้องเยอะเกินไป นี่โอเคเหมือนกันนะ เนยมันจะขาวขึ้นอ่ะ ให้ดูว่าเนยขาวขึ้นเนาะ นั่นแหละโอเคได้แล้วเราก็จะใส่ไข่ แล้วพี่คนให้ดีกว่า
โอเค
เอาทีละฟองอะค่ะฟองหนึ่งก็โอเค แล้วก็คนๆถ้าใส่เขาทีละหนึ่งฟองเขาจะได้เข้ากันง่ายกว่า แล้วก็คนๆไปเรื่อยๆเคยทำคัพเค้กปะคะ ทำปะ
ไม่ไม่เคยค่ะเคยทำเค้กก้อนใหญ่
นั่นเค้กก้อนใหญ่ด้วยโอเคเดี๋ยวขอคนๆไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็ใส่อีกฟองหนึ่งก็คนไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าคนออกมาเสร็จแล้วเนื้อครีมจะเป็นยังไงเนาะ ค่ะตอนนี้ก็คนจนเข้าที่เรียบร้อยแล้วค่ะโดยฝีมือน้องเขาเองคนเข้าเรียบร้อยแล้วโอเคนี่โชว์กล้องก็ได้นะว่าเนื้อเขาจะออกมามันจะไม่แตกไม่แยกกันออกมาค่ะเนี่ยมันจะโอเคแล้วก็ใส่แป้งต่อได้เลยที่เราร่อนไว้เรียบร้อยคนไปเรื่อยๆนะเป็นแบบ speed เบาอันนี้กดปุ่มเป็น speed เบาปิด ค่อยๆใส่แป้งลงไป แบ่งเป็น 2-3 ทีอะค่ะแล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆเข้ากันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่เป็นผิวเลมอนลงไป เป็นเลมอนเนี่ยค่ะแต่ว่าก่อนจะใส่ขอเก็บพื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนได้ไหมคะแล้วก็ล้างไม้ล้างมือขูดผิวเลมอนกันค่ะค่ะหลังจากที่ล้างไม้ล้างมือเก็บเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะมาใส่ส่วนผสมสุดท้ายกันเป็นผิวเลมอนค่ะก็จะขูดลงไปเดี๋ยวพี่จะดีขูดลงไปให้ ขูดตัวนี้ค่ะมันจะอันตรายนิดนึงเพราะว่าตรงนี้ค่ะเขาจะคมต้องค่อยๆขูดลงไป นี่น้องเขารู้หน้าที่คนอยู่คนไปเรื่อยๆ ค่อยๆขูดตอนขูดอะค่ะตรงนี้จะต้อง ไม่ขูดเข้าไปถึงตัวขาวๆอะถ้าขาวๆเนี่ยจะขมลองชิมไหม โอเคได้แล้วล่ะเท่านี้ นี่วิธีที่น้องทำอยู่เรียกว่า flow ค่ะคือการคนขนมพับๆไปเรื่อยๆไม่คนแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบ เด็กปั้นเด็กปั้น โตขึ้นจะเป็นเชฟหนึ่งคน โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปตักใส่พิมพ์กันค่ะเรามาถึงขั้นตอนการใส่แล้วตอนนี้เนื้อเค้กก็เรียบร้อยแล้วก็มีมาร์ชเมลโล่ใช่ไหมคะอยู่ที่น้องนี่เต็มไปหมดเลยโอเคเราก็จะใส่ที่เรียกว่าคัพเค้กมาร์ชเมลโล่เพราะว่ามีมาร์ชเมลโล่นั่นเอง แล้วก็ใส่มาร์ชเมลโล่เข้าไปตรงกลางหนึ่งอัน โอเคแล้วเดี๋ยวจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะโดยจะดีจะไปนั่งพักให้น้องนั่งทำไปเรื่อยๆเป็นการใช้แรงงานน้องอ้าวทำด้วยกันนี่แหละจนเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีค่ะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็จะดีสบายน้องเหงื่อตกน้องทำ <laughs> เราจะเอาเจ้าตัวคัพเค้กมาร์ชเมลโล่เนี่ยค่ะเข้าเตาที่ 25-30 นาทีค่ะแล้วแต่ขนาดไซส์วันนี้คัพเค้กเป็นไซส์ถ้วยเล็กกว่ามาตรฐานนิดนึงก็เลยใช้แค่ 25 แต่ว่าถ้าบ้านใครเป็นแบบคัพใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ 30 อะไรเงี้ยก็ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็อุณหภูมิค่ะใช้ที่ 175 องศาไฟบนไฟล่างเลยแล้วก็หลังจากนี้อีก 25 นาทีค่ะ ค่อยมาดูกันตอนที่เสร็จแล้วก็ใช้น้องเหมือนเดิมให้น้องเข้าเตาอบค่ะ อ่ะ พี่เปิดเตาให้ระวังมือนะ ระวังมือนะ ค่ะช่วงระหว่างที่รอคัพเค้กให้สุกอะค่ะเรามาทำตัวแต่งหน้าท็อปปิ้งกันก็ ส่วนผสมที่เหลือค่ะแล้วก็จะมีเนยที่อุณหภูมิห้องก็ใส่ลงไปเลย วันนี้สบายจริงๆเลย มีคนช่วยคนน่ารักด้วยมีน้องน่ารักช่วย โอเคแล้วก็คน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 นะคะ คนคนนิดเดียวเขาก็แตกออกจากกันเป็นก้อนละ ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่แล้วน้องเขาบอก น้องเขาเสียงเบากว่าเรา น้องเขาเรียบร้อยอะ หลังจากที่คนเข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะก็ใส่ไปไอซิ่งทั้งหมดเลย ยากนิดนึงนะใช้แรงหน่อยนะ ยากหน่อยนะระวังมันกระเด็นด้วย เดี๋ยวจะกลายเป็นหน้าแมว หน้าขาวๆติดเป็นแก้ม แล้วก็คนคนคนไปเรื่อยๆค่ะจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วก็เนี่ยแหละได้แล้วเป็นท็อปปิ้งไอซิ่งง่ายมาก คนไปเรื่อยๆค่ะหลังจากที่เราคุยเล่นกันเรียบร้อยแล้วน้องก็เหนื่อยในการทำครีมได้แล้วฝีมือน้องเขาโอเคเราก็จะแบ่งครีมค่ะตามสีเราอยากจะได้3สีก็3ถ้วย2สีหรือสีเดียวก็ชามหนึ่งขอ3สีค่ะแบ่งเอาเท่าๆกันไว้ในนี้1ส่วน1ส่วน1ส่วน ในอันใหญ่อะค่ะเราก็จะไม่ผสมสีปล่อยให้เขาเป็นสีครีมครีมไปพวกนี้ก็ชมพูฟ้าเขียวเหลืองม่วงแล้วแต่ชอบสีอะไรก็ตามนั้น ได้เรียบร้อยแล้วเงี้ยค่ะแล้วก็พักไว้แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูคัพเค้กในเตากันค่ะว่าโอเคเรียบร้อยหรือยังเขาสุกหรือยังค่ะ ค่ะตอนนี้คัพเค้กเราก็สุกออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ เมื่อกี้น้องเขาตีเก่งมากอะคือธรรมดาจะดีตีนะไม่ฟูขนาดนี้เลยอะตีจนแบบมันฟูแล้วมันล้นออกมานิดนึงอะเราก็เลยตัดขอบเก็บขอบเข้าไปเดี๋ยวจะงงว่าทำไมคัพเค้กขอบวันนี้มันแปลกๆจะดีตัดขอบแล้วก็เอาลงไปนิดนึงคือเด็กปั้นเราตีเก่งมากจริงๆไม่ต้องใช้เครื่องตีตีเหมือนเครื่องตีเลยอะ ก็เลยตัดขอบเก็บลงไปนิดนึงมันก็เลยเป็นชิ้นออกมาสวยงามเยี่ยงนี้โอเคเราจะมาแต่งกันก็ที่ทำเมื่อกี้ค่ะแล้วก็บีบลงไป โอเคเนี่ยค่ะก็แต่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยแต่งปุ๊บจนหมดนี้เลยค่ะขอเล่นกับน้องเขานิดนึงแต่งละเลงจนหมดแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะว่าเป็นคัพเค้กมาร์ชเมลโล่ของเราวันนี้จะหน้าตาน่ารักขนาดไหนค่ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคัพเค้กของเรามาร์ชเมลโล่ค่ะคัพเค้กแต่งน่ารักมากจะดีกับน้องช่วยกันแต่งโอเคเรามาแต่งจานกัน ก็หยิบวางลงไปเลยค่ะจานเรียบๆธรรมดาแหละแล้วก็ โรยๆเป็นไงบ้างคะวันนี้มาทำกับพี่ใจดีสนุกไหมอะทำคัพเค้ก
สนุกมาก
เตรียมมานานเลยนะคิดตื่นเต้นมากว่าจะมีน้องมาร่วมรายการกับเรา โอเค
โอเค
เนาะวันหลังมาอีกเนาะน้องเขาบอกว่าสนุกค่ะแล้ววันนี้น้องเขามาทั้งทีเราก็จะมีของเล็กๆน้อยๆค่ะเอามาเป็นของเรียกว่าไงดีล่ะเป็นใจอะให้ใจน้องเขาแล้วก็มีเสื้อ FoodTravel ค่ะกับเป็นโดนไหมเดี๋ยวโดนเค้กเป็นผ้ากันเปื้อนของ FoodTravel เหมือนกันเราจะให้น้องเขาเป็นของเล็กๆน้อยๆค่ะอยากให้เยอะกว่านี้ให้ใจไปเลยน้องเขาน่ารักมากสำหรับวันนี้ค่ะก็เรียบร้อยแล้วถ้าใครชอบสูตรนี้ค่ะ Marshmallow Cupcake ค่ะเข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv ค่ะวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะเป็นจาดีกับน้องมุกค่ะบ๊ายบาย